นี่สวัสดีครับผมกับเม้าส์มอยตูนตามใจฉันนะครับคุณผู้ชมทุกคนคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหลังอ่านนี่เลยครับมังงะโดราเอมอน Volume 0กันนะครับผมโอเค <laughs> ขอจัดระเบียบหน่อยผิดพลาดนิดนึงนี่โอเคประมาณนี้ครับซึ่ง เราจะมาดูหน้าปกหน้ากันก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรเนาะนี่คือหน้าปกหน้านะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับจะบอกว่าเผื่อบางคนอาจไม่ทราบนะครับว่า เดิมทีแล้วเนี่ยโดราเอมอนที่ออกมาเล่มแรกสุดนู้นน่ะในช่วงยุค 70 เนี่ย รูปทรงของโดราเอมอนเนี่ยมันจะเป็นรูปทรงแบบนี้จริงๆนะครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับก่อนที่จะมาเป็นรูปทรงที่เรารู้จักกันจนถึงทุกวันนี้นี่แหละครับผมโอเคนี่ฮะโอเคนี่ก็คือปกหน้านะครับแต่เอาจริงๆอ่ะคุณผู้ชมครับมีต้นฉบับด้วยนะครับแต่ต้นฉบับเนี่ยมันจะไม่มีคำว่าโดราเอมอน50 ปี Anniversary นะครับแต่ประเด็นคือของ Nation หรือว่าของลิขสิทธิ์บ้านเราเนี่ยเพิ่งมาพิมพ์ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้ก็เลยมาออกในช่วงปี 2020 เนี่ยซึ่งเป็นปีครบรอบ 50 ปีของโดราเอมอนนะครับแต่ว่าสำหรับต้นฉบับเนี่ยไปออกเมื่อช่วงปลายปี 2562 หรือปี 2019 นะครับยังไม่ถึง 50 ปีครับเป็นแค่ครบรอบ 49 ปีโดราเอมอนอยู่นะครับผมโอเค แล้วก็นี่ฮะสันปกครับผมนี่สันปกก็จะประมาณนี้ฟึบโดราเอมอนแล้วก็นี่เล่มสูฟฟึบฟึบอย่างงี้ราคา155 บาทนะครับนี่ราคาอยู่ตรงนี้ครับโอเคแล้วก็ที่ปกหลังครับนี่ซึ่งที่ปกหลังเนี่ยก็จะมีการบอกว่า รายละเอียดของหนังสือการ์ตูนเล่มนี้เราจะได้อ่านอะไรบ้างโดยเบื้องต้นเลยก็คือคุณผู้ชมจะได้อ่านตอนที่1เนี่ยทั้งหมด6แบบโดยส่วนตัวผมเพิ่งมารู้นะครับว่าโอ้ตอนที่1มันมีหลายแบบอย่างนี้นี่เองเหรอเพราะว่าของผมจะไปคุ้นกับตอนที่1ที่ว่า มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของโดราเอมอนอย่างแท้จริงอะถ้าคุณผู้ชมเคยซื้อเล่ม1ไปก่อนนั่นแหละครับมันจะมีบอกว่าโดราเอมอนเนี่ยปรากฏมาได้อย่างไรอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ว่าอันนี้ต้องเรียกว่าตอนที่1ทั้ง6แบบนี้เรียกว่า จะเป็นตอนที่1ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนก็ได้มั้งครับโอเคนี่ฮะก็ประมาณนี้ครับเสร็จแล้วทีนี้ผมขอลองเปิดคร่าวๆแล้วกันครับนี่ฮะเปิดเข้ามาปุ๊บนี่มันก็จะเป็นหน้าเปล่าแบบนี้ นี่ฮะแล้วก็จะมี คำนำถึงผู้อ่านครับว่าเขาจะขยี้ว่าเอาจริงๆแล้วไอ้การ์ตูนเล่มศูนย์เนี่ยโดราเอมอนเล่มศูนย์เนี่ยมันคืออะไรนะครับโอเคแล้วก็เปิดมา ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นสารบัญครับนี่ฮะตรงนี้ก็จะมีอาจารย์ฟูจิโกะฟูจิโอะหลับอยู่ด้วยแล้วนี่ฮะลงมาเรื่อยๆครับนี่รูปก็จะประมาณนี้เลยครับผม โอเคนี่แล้วก็เปิดมาปุ๊บนี่ฮะผมยกตัวอย่างตอนที่1อันแรกสุดละกันเนี่ยฮะเปิดมาปุ๊บเนี่ยโดราเอมอนเนี่ยก็จะมีเซวาชิกับโดราเอมอนมาหาโนบิตะอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดเรื่องต่างๆนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยคือพูดง่ายๆคือทั้ง6แบบเนี่ยจะโผล่มาในสภาพแบบเนี้ยครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมซื้อเล่มนี้มาแล้วแนะนำว่าให้ไปอ่านเองดีกว่านะครับผมขออนุญาตไม่เปิดต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวบางที อาจเป็นการ spoil เนื้อเรื่องครับผมแล้วก็เนี่ยฮะก็จะมีเรื่องราวของการกำเนิดโดราเอมอนด้วยคุณผู้ชมนี่กำเนิดโดราเอมอนเนี่ยก็คือเอาง่ายๆครับไม่ใช่ว่า ประวัติของโดราเอมอนก่อนที่จะมาเจอโนบิตะอย่างไรไม่ใช่นะครับอันนี้หมายถึงว่าก่อนจะมาเป็นการ์ตูนโดราเอมอน ว่า ต้องเจออะไรมาบ้างประมาณนี้ครับคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าซื้อโดราเอมอนเล่มศูนย์มาแล้วก็ลองไปอ่านกันดูนะครับผมข้างหลังเนี่ยก็จะมีบอกว่าไอตอนที่1หลากหลายเนี่ยคือมันลงอะไรบ้างนู่นนั่นนี่โดยคร่าวๆนะครับแล้วก็จะมีลาย มังงะทั้ง45เล่มด้วยว่าทั้ง45เล่มเนี้ย แต่ละเล่มเนี่ยมีตอนที่ชื่อว่าอะไรบ้างเนี่ยฮะมันก็จะมีบอกหมดเลยครับผม ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ หนังสือการ์ตูนโดราเอมอน Volume 0หรือโดราเอมอนเล่ม0นะครับผมโอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมก็ไปซื้อกันได้เลยนะครับซึ่งวันที่ผมถ่ายทำเนี่ยเป็นช่วงที่มีงานหนังสืออยู่คุณผู้ชมก็รีบไปซื้อก่อนวันที่11 ตุลานี้จะเป็นวันสุดท้ายของงานหนังสือนะครับเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมซื้อไม่ทันเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกตามร้านหนังสือทั่วไปเมื่อไหร่เพราะว่าผมไปดูในเพจของเนชั่นมาแล้วเขาบอกว่า พวกการ์ตูนที่ออกในงานหนังสือในของเนชั่นเนี่ยจะออกหลังงานหนังสือนะครับแต่เขาไม่ได้บอกว่าวันไหนบ้างเอาเป็นว่า ถ้าคุณผู้ชมไปซื้อที่งานหนังสือไม่ทันเนี่ยคอยติดตามอีกทีในเพจของ เนชั่นละกันนะครับผมโอเค ก็ขอย้ำอีกทีนะครับว่าหนังสือการ์ตูนโดราเอมอนเล่มศูนย์เนี่ยเอาจริงๆเนี่ย ไม่ใช่ว่าฉลองครบรอบ50 ปีนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันออกเมื่อปีที่แล้วเพราะมันมีต้นฉบับอยู่ครับผม แล้วก็ราคาอยู่ที่155 บาทนะครับแต่ว่าผมซื้อมาในราคา130 กว่าบาทนะครับอันนี้ยังไม่รวมค่าส่งเนาะ โอเคตรงนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆก็ขอไปคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอ๋อถ้ามีรีวิวอะไรหลังจากที่เราอ่านตรงนี้ไปแล้วเพิ่มเติมเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมไปแล้วจ้าสวัสดีครับ